ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติครับ ผมว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ กรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินในฐานะ ประธานอนุกรรมาธิการการบริหารราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ขออนุญาตที่จะ เรียนถาม ส่วนราชการที่ได้มาตอบ คำถาม การปฏิรูปประเทศด้านบริหารราชการแผ่นดิน สามคำถามนะครับ คำถามแรก จะขอเรียนถามว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ได้มีความเห็นเกี่ยวกับที่จะต้องมีการปรับปรุงและแก้ไขกฎหมายด้านการบริหารราชการแผ่นดินไว้อย่างไร และหน่วยงานใดเป็นหน่วยงานรับผิดชอบกฎหมายแต่ละฉบับ และในการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินนั้นมีผลความคืบหน้าอย่างไรบ้าง ในคำถามที่สอง การพัฒนารูปแบบการบริหารราชการจังหวัดที่มีผลสัมฤทธิ์สูง นะครับซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบ ได้แก่คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการกระทรวงมหาดไทยสภาพัฒน์ สำนักงบประมาณ อยากจะเรียนถามทั้งสี่หน่วยงานว่า ได้ดำเนินการโครงการนี้อย่างไรและมีผลความคืบหน้าอย่างไร แต่อย่างไรก็ตาม นะครับในส่วนของกรรมาธิการ ได้มีการปรึกษาหารือแล้วก็อยากจะเสนอแนะว่า เออในช่วงแผนปฏิรูป เออเริ่มต้น ทางกพลได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้เสนอผลการศึกษาไว้สิบเอ็ดประเด็นด้วยกัน ซึ่งถ้าหาก พิจารณาแนวทางที่กพลดำเนินการ ในแผน ปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง เมื่อถึงปีหกห้า ก็จะมีเพียงผลการปฏิรูปประเทศผลมีมีเพียงผลการศึกษา นะฮะยังไม่มีผลการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมอย่างใด เพราะฉะนั้นหากทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบ จะได้นำเอาความเห็นของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ศึกษาไว้แล้วมาดำเนินการควบคู่กันไป ก็คิดว่าน่าจะมีการ ดำเนินการปฏิรูปด้านบริหารราชการแผ่นดิน ในการบริหารราชการในระดับที่มีผลสัมฤทธิ์สูงเนี่ยมีผลเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นได้บ้าง นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขออนุญาต เสนอแนะไว้ แล้วประการสุดท้าย จากการที่กรรมาธิการได้ออกไปติดตามเสนอแนะและเร่งรัดในจังหวัดต่างๆ ปรากฏในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง ก็มีประเด็นปัญหาก็คือว่า มีหน่วยงานตรวจสอบเนี่ย ได้มีการตรวจสอบแล้วก็ มีการให้คำแนะนำ ในลักษณะที่ ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเกิดความ วิตกกังวลแล้วไม่กล้าที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ทำให้แต่ละปีเนี่ยงบประมาณที่ได้รับอนุมัติไว้เนี่ย ถูกละเลยแล้วก็ทิ้งไปเนี่ยปีละเป็นจำนวนมาก เพราะนั้นอยากจะเรียนถามว่า กรมบัญชีกลางกับหน่วยงานตรวจสอบเกี่ยวกับ การใช้งบประมาณเนี่ยได้มีการซักซ้อมทำความเข้าใจแล้วก็มีการเสนอแนะกันอย่างไรที่จะเป็นประโยชน์ให้การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปอย่าง สะดวกเรียบร้อยแล้วก็ เป็นประโยชน์กับการบริหารราชการแผ่นดินอย่างแท้จริงขออนุญาต นำเรียนถามทั้งสามข้อ เพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปขอบพระคุณครับ